เคียงมากค่ะ ผ่านไป 24 คะแนนแล้วค่ะเอกนู
เอโกนู jump serve ครับ
พัดออกไปนะมือซ้ายของซาฟา
เสิร์ฟต่อครับ อารากิ
พัดออกไปนะมือซ้ายของซาฟา
เสิร์ฟต่อครับ อารากิ
ตีบอลมาแบบนี้ต้องเล่น touch block กับทางเอกนูค่ะ
ครับ
แต่เอกนูก็บอกว่าไม่ touch นะคะต้องดูอีกทีค่ะ
บอลแล้ว
คะแนน2รอบติดๆเลยค่ะ โบเซติเองก็พยายามจะเปลี่ยนวิถีนะคะการเล่นค่ะ หยอดไม่ข้าม
จะกดดัน อิตาลีไปอีกครับ
ก็จังหวะแบบนี้
ตีลูกนี้ญี่ปุ่นรับได้ครับ ยกมาโคกะตีครับ เซฟบล็อก อีกทีครับแอนโทรโปว่าญี่ปุ่น จะกดดัน อิตาลีไปอีกครับ
ก็จังหวะแบบนี้ตีบอลมาแบบนี้ต้องเล่น touch block กับทางเอกนูค่ะ
ครับ
แต่เอกนูก็บอกว่าไม่ touch นะคะต้องดูอีกทีค่ะ
บอลแล้ว
เอกนูเสียดายเลยนะคะ
ทัชบอล ไม่โดนครับ challenge ครับแบบนี้
โคกะก็มั่นใจแล้วค่ะเพราะว่าวิธี อ๋อไม่โดนค่ะ
โอ้ยไม่โดนนะ
ญี่ปุ่น โดนบอลเป็น2 เมตร สูงมากนะคะเนี่ยค่ะยืนเขย่งตีเลยค่ะแอนโทโพวา นี้ค่ะเซฟบล็อกสูงแล้วเนี่ยไม่มาไม่ทันค่ะเดจาเนโร
เร็วครับเซฟได้สวนครับตีมาติดบล็อก อยู่ฝั่งญี่ปุ่นครับจ่ายมาโคกะตีลูกนี้เป็นแต้มครับ ไล่มาครับเป็น เสิร์ฟมาลูกนี้รับขึ้นมาได้ครับสามเป็นหลังตีลูกนี้รับได้ครับ แอนโทโพว่าตีมุมตรง
เคียงมากค่ะ ผ่านไป 24 คะแนนแล้วค่ะเอกนู
เอโกนู jump serve ครับเร็วครับเซฟได้สวนครับตีมาติดบล็อก อยู่ฝั่งญี่ปุ่นครับจ่ายมาโคกะตีลูกนี้เป็นแต้มครับ ไล่มาครับเป็นไล่ตีครับ รองได้ ต่อบอลมาโบสติจิ้มมามุมตรงครับรับสบาย แล้วตีลูกนี้ยังไม่ลงครับ
เอกนูเสียดายเลยนะคะ
ดูครับ
โอ้ปั่น ลงตรงตำแหน่งนี้ค่ะโอ้ยนิดเดียวค่ะ
โอ้โห ตรงนะครับเดเจเนโรรับ วิ่งเข้ามารองได้
นี่ค่ะ
โดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับมาแบบนี้ แอนโดรโพว่าครับ
ยืนรออยู่เลยค่ะ
ขนาดนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าน่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ยัดใส่บล็อกแล้วเอาทัชบอล บอลมันชิปมากนะครับ มาแบบนี้ แอนโดรโพว่าครับ
ยืนรออยู่เลยค่ะ
ก็ตีไม่ได้ครับเอ้าโอ้โหกลายเป็นดีครับจังหวะเอาข้ามมาที่
พยายามจะอิโนอุเอะค่ะ ยืนยังไม่เข้าตำแหน่งเลยนะคะโดนสวนกลับมา
จะกดดัน อิตาลีไปอีกครับ
ก็จังหวะแบบนี้2 เมตร สูงมากนะคะเนี่ยค่ะยืนเขย่งตีเลยค่ะแอนโทโพวา
แล้วก็ออกไป 17-12 ครับ ลงมาแล้วครับ ยูกิโกะวาดะครับ
ค่ะ
10-14
ตีส่วนบล็อกของทาง เนี่ยขึ้นมาหลุยซาฟาค่ะ โดนมือทัดออกไปนะมือซ้ายของหลุยซาฟา
เสิร์ฟต่อครับ อารากิ เรียนครับฮายาชินะฮะ โอชติเสิร์ฟรับไม่ดีแล้วเจอตีสวนเลยครับเรียนครับฮายาชินะฮะ โอชติเสิร์ฟรับไม่ดีแล้วเจอตีสวนเลยครับล้น ไอโกนูเสิร์ฟลงครับ เอาออกครับแม่ นึกว่าลงครับไปเสิร์ฟบอลโค้งไปเนี่ย
เพกนูเสียได้เลยนะคะ
12-16 ครับ บอลแรกดีครับโบสติตีติดบล็อกเอ้าโอ้โห ออกครับตรงนี้ บอลมันไต่เน็ตนะครับไอ้ตีครับรองได้ ต่อบอลมาโบสติจิ้มมามุมตรงครับรับสบาย แล้วตีลูกนี้ยังไม่ลงครับ
ถ้าได้คะแนนนี้นี่ญี่ปุ่นนี่ขยับใกล้เลยนะคะ
มาแบบนี้ แอนโดรโพว่าครับ
ยืนรออยู่เลยค่ะ
ตรงนะครับเดเจเนโรรับ วิ่งเข้ามารองได้
นี่ค่ะ
โดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับหยอดครับ รับได้เปลี่ยนทางครับมาด้านหลังคราวนี้หยอดไม่ข้ามครับโบเซติโอ้โหลูกนี้ครับ ได้โอกาสรุกเพียบเลยครับตีลูกนี้ญี่ปุ่นรับได้ครับ ยกมาโคกะตีครับ เซฟบล็อก อีกทีครับแอนโทรโพวาญี่ปุ่นมาแบบนี้ แอนโทรโพวาครับ
ยืนรออยู่เลยค่ะคะแนน2รอบติดๆเลยค่ะ โบเซติเองก็พยายามจะเปลี่ยนวิถีนะคะการเล่นค่ะ หยอดไม่ข้าม เป็นคนสุดท้ายคือหมายความว่าไม่ทัดบล็อกนะคะ
ครับ ก็ challenge ไม่สำเร็จนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาครับเป็นอิตาลีได้เสิร์ฟ เอโกนูเสิร์ฟลงครับ เอาออกครับแม่ นึกว่าลงครับไปเสิร์ฟบอลโค้งไปเนี่ยเปลี่ยนครับฮายาชินะฮะ โบสติเสิร์ฟรับไม่ดีแล้วเจอตีสวนเลยครับล้น 12-16 ครับ บอลแรกดีครับโบสติตีติดบล็อกเอ้าโอ้โหออกครับตรงนี้ บอลมันไต่เน็ตนะครับ
เลยค่ะ
นี่จังหวะนี้ ยังไม่ลง
2 เมตร สูงมากนะคะเนี่ยค่ะยืนเขย่งตีเลยค่ะแอนโทโพวา ค่ะ
แต่ทำไม่ได้ครับอิตาลี
ญี่ปุ่น defend ได้ดีเลยค่ะ2
ตรงนะครับเดเจเนโรรับ วิ่งเข้ามารองได้
นี่ค่ะ
โดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับขนาดนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าน่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ยัดใส่บล็อกแล้วเอาทัชบอล บอลมันชิปมากนะครับ
มีบอลมาแบบนี้ต้องเล่น touch block กับทางเอโกนูค่ะ
ครับ
แต่เอโกนูก็บอกว่าไม่ touch นะคะต้องดูอีกทีค่ะ
บอลแล้ว บอลแรกมาสวยเลยแล้วบอลเร็วติดบล็อกครับ ตีลูกนี้ญี่ปุ่นรับได้ครับ ยกมาโคกะตีครับ เซฟบล็อก อีกทีครับแอนโทรโพวาญี่ปุ่น
คนสุดท้ายคือหมายความว่าไม่ทัดบล็อกนะคะ
ครับ ก็ challenge ไม่สำเร็จนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาครับเป็นอิตาลีได้เสิร์ฟ ตีลูกนี้ญี่ปุ่นรับได้ครับ ยกมาโคกะตีครับ เซฟบล็อก อีกทีครับแอนโทรโพวาญี่ปุ่นหยอดครับ รับได้เปลี่ยนทางครับมาด้านหลังคราวนี้หยอดไม่ข้ามครับโบเซติโอ้โหลูกนี้ครับ ได้โอกาสรุกเพียบเลยครับ ยังครับยังไม่ลงเอาข้ามไปก่อนโอกาสของญี่ปุ่นครับ จ่ายบอลเร็วบล็อกได้ยังรองขึ้นอยู่โคกะครับหยอดลูกนี้ เปลี่ยนเอา แคมปิลงมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็แอนโทรโพวา บอลแรกมาสวยเลยแล้วบอลเร็วติดบล็อกครับ
เลย
นี่จังหวะนี้ ยังไม่ลง เสิร์ฟโอ้ยออกหลังครับโอกาส
โอ้ย
19-13 ครับ มาแบบนี้ แอนโทรโพวาครับ
ยืนรออยู่เลยค่ะ
ขณะนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าน่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ยัดใส่บล็อกแล้วเอาทัชบอล บอลมันชิปมากนะครับ ตรงนะครับเดเจเนโรรับ วิ่งเข้ามารองได้
นี่ค่ะ
โดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับ